ทักทายสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมิดทุกคนมื้อนี้ข้อยกะสิออกไปหาตักน้ำกินพี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้ำกินอยู่เฮือนเฮาเมิดหั้นนะเฮาก็เลยสิพาดีออกไปตักน้ำกินกับสต้อย ตอนนี้ซุมเฮากะกำลังไปพี่น้อง อากาศมื้อนี้นี่มีฮ้อนเลยพี่น้องเอ้ยครึมๆฝนนะบ้านข้อยทรงนี้นะ น้ำสร้างกินกะอยู่อั่นทุ่งนาแคมป์บ้านเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยหม้องที่เฮาเคยเอามาขุดกระปูอะแหละเนาะคือๆนึงนะไม่ได้ไกลมื้อนี้เฮาเลยเอา คุเอามาตักเอา นี่นะน้ำสร้างเฮาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำสร้างก็สิเอาไม้แบบเอ็ดเป็น อันนั้นไว้เป็นครอบไว้ เห็นใจ ไปหลังจากที่เฮาตักน้ำเรียบร้อยเฮากะ มือพี่น้องบัดนี้ ตักซื้อเพิ่นสต้อยเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นหาบเก่งไงได้เลย อันนี้ก็แพรขาวเฮาโปกไว้พี่น้องเฮาเยอะอันตองขี้เหยอะนะ เฮาก็ต้องกองอะนะเฮาย้านขี้เหยอะเปิดตองแบบว่าเฮาอยู่นำกินเฮานะ นี่นะทุกคนหลังจากที่ค่อยมาได้ตั้งน้ำกินกะแม่กะได้มาแต่เมืองเนาะเพราะว่ามื้อนี้แม่เข้าเมืองนะ เป็นอีแม่ซื้อซินดาดมาทางฝั่งไทยนี่สิเอิ้นอันหมูกระทะเนาะทุกคน แต่ว่า ไทยเฮานี่เอิ้นซินดาด มื้อนี้เฮาก็สิมากินอันนี้เป็นข้าวแลง ก่อนอื่นม้วนเฮาก็สิมาเกียมเคิงเพื่อเฮาสิกินแล้วเนาะ เกียมผักเฮาออกมาแต่ถุงก่อน
ว้าพัก
ตัวยัง
เอาเซเมนต์ครับเจ๊
เอามาแล้วนะ อ่า
หานี้พันมาหามิ่นนี่ก็หาเห็นไหมหา
ไข่
มาไปพักมา เอาไอ้ตี
ผักเข้าก็ได้กระตาหนึ่งทุกคน หลายแห้งกันเลย มันก็หลายหนึ่ง
ดูไหม
อันนี้ก็เนื้อของเรานี่ เนื้อหมูพี่น้องเลย มีเนื้อหมูแล้วก็ ดอกปลาหมึก
อืม
นี่เนาะเครื่องของเราก็มีแจ่วเนาะทุกคน แล้วก็ซี้นหมู
ไม่กิน
ผักนี่ เราก็เตรียมหม้อขึ้นเรียบร้อยได้ทุกคนเลย อันนี้ก็แม่นเราปรุงแจ่วเนาะทุกคน ไทเฮานะเคยกินแบบนี้เนาะ เราสิปรุงอันมะนาวแล้วก็น้ำตาลแล้วก็ มาคิดแล้วก็แจ่วตัวนี้ทุกคนเลย ใส่ลงไป อือหืออร่อย ในเสื้อกระเทียมแล้วเนี่ย มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อดีอีกมื้อหนึงเนาะทุกคนที่เราได้กินปกติที่เราสิบ่ได้กินง่ายๆนะเฮิงๆอะลีอะหลอเรายังได้กินเทื่อนึงทุกคนเลย
หลายปียังเทื่อนึงเลย
มืออื่นอีกมืออื่นอีกละชิวแล้วล่ะเดี๋ยวกินมืออื่น
ต้นนั้นเบอร์อีแคท
ข้าวปุ้นข้าวปุ้นแน่เป็ดแน่
จับแก
มาเก่าแล้วเนาะ
มัดข้าวปั้นข้าวแล้ว
กูจับไป
เออโอเคเองเลย
อืมมันยก
บ่ส่งโลเวนะ
อย่าง คือมากินหารายได้ก่อนมาตรง
ต้อยแซ่บบ่ เงยหน้าเลยแซ่บอีแซ่บ แซ่บบ่แนน
ทำไม กูมาถ่ายกูเลย
แซ่บพูดแกงหน่อไม้บ่ต้อย เอาเลยแซ่บ
แซ่บกว่า
หาสิว่าแกงไหม
อืม
แกงหน่อไม้กินได้คู่มื้อเลยเนาะอันนี้กินคู่มื้อไม่ได้
รักกันไหมลูก เออเพื่อนนี่ก็
อีแม่ก็ไปกันทำไม
แบบเป็นคนมันเนาะ
แม่กำลังมุ่งตุ่มเมื่อท่าหันไป
มาถ่ายเยอะแยะตัวหน้าคุณ
เรื่องใจน้ำปลา ตามเอาน้อยตามเอา
นี่นะคะมากินน้ำเดียวมื้อนี้กะสองสามเพื่อนพุ่นเลย มันยังหลายนี่นะ
ไปกินแล้วนะยังไปลายเนี่ยอย่าปันกับปันมีอย่าปันก็อย่า
เย็นมาแล้วเนี่ย
กินง่ายกินชากินนี่กิน
บักน้อยเลยเฮากองกว่า
เลยตอยอิ่มแล้วบอกกินนะ
อิ่มแล้ว
เอ้ยพอนี่ ข้าวห่อนี้เนาะ อันนี้ข้าวห่อฝนตกเสิร์ฟเมื่อวานนี้นะ เปะหมดเลยหากระแห้งวันนี้เลยทุกคนเลย เพราะว่าทรงนี้บ้านเฮาฝนตก เมืองฟ้าก็ครึ้มสองสามมื้อได้ เอาละนะทุกคนตอนนี้ซุมเฮากับพาเดียวกินข้าวเพื่อยาเลยอิ่มแล้วนะ เฮากินมื้อนี้ก็หลายคนแห้งอะลิอันนั้นเลยเนาะอันของกินแรงเฮามื้อนี้ก็ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงส่ำนี้เนาะทุกคนคลิปหน้าก็พบพ้อกันใหม่มื้ออื่นเฮาก็สิได้ไปหน้านะมื้ออื่นนี้ไปหาปั่นข้าวก็ถ้าติดตามเบิ่งนำเดียวทุกคน มื้ออื่นเฮาก็สิถ่ายสิเก็บภาพบรรยากาศมาให้ทุกคนได้เห็นอีกก็สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงส่ำนี้ละ